กูหนีก่อนแล้ววันนี้อ้ายซอยกูเนี่ยเหมือนผู้ใดก็ได้เลยเดือนลุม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 มาเด้มาเด้มาเด้คุณหมูมาเด้โว้ยโว้ย
ดีวะดิ
เร็ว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 พลทหารเร็วเร็วมาเรียงตัวกันเร็ว สิ่งแรกที่เราจะทำคือปา flare ลงข้างล่างตรงนี้ปาเลย ปา flare ปา flare
แล้วใครปลา
ไปยืนอยู่
แล้วใครปลาเนี่ยวะเนี่ย
ฟังนะครับทีนี้คือ ภารกิจเราคือ ห้ามเล่นนะครับสิ่งที่ห้ามคือแฟดนะครับแล้วก็จะเล่นเป็นเฉพาะมีดกับ smoke เท่านั้นนะครับผม ถ้าผมนับหนึ่ง ถึงสามเสร็จ คือ ต้องฆ่ากันเพราะว่าผมจะไม่ให้สัญญาณระเบิดเพราะว่าผมไม่มีระเบิด นะครับ
เอ้าใครปาระเบิดวะไม่มีระเบิด
เฮ้ยมีฮอมามีฮอมานั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ย
โตโดนไอโตโดนบาวตี้
เอาโหลักนี้
มาเพียบเลย มาเลย โตโดนบาวตี้
ไปเดินเดินใส่มันเลยเดินลุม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 
ลุง
ลุมลุมเลยลุมลุม
ก็รีบไปไหนไอ้ เอา
ลุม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  จำไว้ว่าใครที่มีมีดอย่าคันกัน จำไว้ว่า ใครที่มีมีดอย่าคันกันอย่าพออย่าฟันกันอย่าฟันกันเอาเฉพาะคนที่มันมีปืน พอจบจบจบ เดี๋ยวเราจะไปฆ่ากันอยู่ข้างล่างนะ
ไม่ได้
เดี๋ยว ฟังนะครับรอบนี้เราจะฆ่ากันอยู่ข้างล่างเราจะไม่ขึ้นมาเราจะวิ่งจากเนินลงข้างล่าง โอเคไหมครับ ใช่เราจะไปฆ่ากันตรงนี้นะดูผมนะดูผมทุกคนดูผมเราจะฆ่ากันตรงนี้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นเย็นวัยรุ่นใจเย็น เราจะฆ่ากันตรงนี้นะครับ
ดีเลย
ผมจะนับนะ
โอเค
โอเค เตรียมพร้อมนะครับ 1 2เริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มบอมบอม
เราเก๊กแบบทีนี้เดิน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 
มาดิมาดิมาดิเร็วเร็วบอมบอม
พี่ความลงพี่ความลงพี่ความลงเออ
เร็วเร็วเร็วบอม
เออ เออ
พอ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 ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เออ ตาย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  ใคร ใครเลยใครอยู่มาดิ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 คุณหมูมาดิ
ดีวะดิ
โว้ยโว้ยกูหนีก่อนแล้ววันนี้อ้าย ซอยกูเนี่ยเหมือนผู้ใดก็ได้
วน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 
อย่าพึ่งอย่าพึ่งผมเหลือผม เหลือผมอย่าพึ่งมานะอย่าพึ่งใครใครเฮ้ยอย่าพึ่งฆ่ากัน
ใครเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งฟันไป อย่าพึ่งอย่าพึ่งเหลือผมเหลือผมใจเย็นใจ
ไปไหน
เอ้ย เอ้ย
เกาะไม่มีโตมีเกาะ